สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้มากันบรรยากาศนี้นะคะ กระโดดตัวลอยอ่ะเป็นลูกเป็ดเลยนะคะ กระโดดเย่งเย่งเย่งนะคะ ดีใจมากๆค่ะ มากับความน่ารักของหนูลิสของเรานะคะ ว่าแต่ไปทำอะไรทำไมดีใจขนาดนั้นนะ ดีใจจนถูกแซวแล้วก็วันนี้ได้มีมเยอะทีเดียวนะคะ ก็สาวๆไปแข่งขันรายการกันจ้า ไปแข่งรายการเออของ Maple Story นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ซึ่งน้องลิสของเราเนี่ยตอบเกมนะคำถามข้อนี้ชนะนะคะ หลายคนบอกเก่งทุกอย่างแต่ไม่ค่อยมีดวงเรื่องเกมเท่าไหร่ พอรอบนี้ชนะก็เลยกระโดดนะคะ อีกนิดนึงก็คือจุดพลุทั้งหมู่บ้านแล้วนะคะ ดีใจมากนะ เออ ดีใจขนาดไหนนะคะ ดีใจจนพี่ซูแซวเลยค่ะ บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตอนได้รางวัล เอ็ม ที วี เนี่ยยังไม่ดีใจขนาดนี้เลยนะคะ อะไรมันจะขนาดนั้นนะคะ น้องเราฟังก็หัวเราะน้ำตาเล็ดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันคือเรื่องจริงค่ะนะ that's true เลยทีเดียวนะคะ ดีใจเกินนะคะ ก็บอกว่านี่เป็นความน่ารักนะคะ ซึ่งในรายการเนี่ย ก็ได้เห็นบรรยากาศสาวๆพูดคุยกันสนุกสนานนะคะ เต็มที่เลยแล้วก็เล่นเกมแข่งขันกันด้วย ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่น้องลิสของเราชนะการตอบคำถามนะคะ ข้อนั้นเนี่ยก็ได้รับสิทธิพิเศษทันทีค่ะ นั่นก็คือการเลือกลูกทีมของตัวเองนะคะก็เรียกว่าเลือกสมาชิกค่ะว่าเอ๊ะเราจะจับคู่กับใครนั่นเองนะคะ ก็แหมดีใจใหญ่นะคะทำตาโตแบบว่าอืมจริงเหรออะไรอย่างนี้ หนูได้สิทธิ์นั้นเหรออะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ ก็เลือกเฟื่อนแน่นอนสิคะเพราะว่าคู่ที่จะมาจับคู่กับเราแล้วตอบคำถามเนี่ยก็ต้องแบบว่ารู้ใจสนิทสนมทุกอย่างใช่ไหม ก็เลือกแชยองกระลอกน้อยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะแข่งขันกันแบบว่าสนุกสนานมากๆ ซึ่งที่ได้เป็นมีมก็คือมีหลายช่วงหลายตอนค่ะที่หนูลิสของเราเนี่ย พยายามพูดหรือคำใบ้อะไรไม่รู้แหละ แต่ว่า <laughs> คำพูดเนี่ยเออแอดก็งงนะว่าเป็นภาษาเกาหลีหรือว่าเป็นภาษา lisa นะคะ เพราะว่าน้องพูดอุ้งอิงอุ้งอิงอะไรไม่รู้ว่าน่ารักมาก แต่ว่าฟังไม่ออกนะคะ ใครบอกหน่อยว่านี่เป็นภาษาที่สี่ที่ห้าหรือที่หกแล้วนะคะสำหรับหนูลิสนะคะ มักจะมีแบบคำที่เขาใช้เองโดยเฉพาะอะก็คือ lisa เป็นการบัญญัติคำศัพท์แล้วนะคะเป็นเออลิซ่า word ขึ้นมาแล้วนะ เวลาไปออกรายการไปเล่นเกมหรืออะไรแบบนี้นะ ยังไม่รวมเสียงสัตว์ต่างๆ ที่อาจจะมีออกมาได้เป็นระยะนะมันจะเป็นเงี้ยวว้าวอะไรของน้องเนี่ยนะ ก็เออน่ารักนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมสบายๆค่ะ ซึ่งหลายคนก็บอกว่า ขอบคุณมากเลยที่ทางรายการนะคะเรียกว่ายอมเปย์หนักๆจ่ายหนักๆนะคะเอาสาวๆมาออกรายการแบบนี้ค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็มีการขยับนะของสาวๆเยอะเหมือนกัน เชื่อว่าน่าจะควบคู่ไปกับการมี World Tour ใช่ไหมอะไรที่ record อัดรายการเอาไว้เนี่ยเขาก็เอามาโปรโมทกันช่วงนี้แหละนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแหละ ซึ่งดูแต่ละ act ของน้องเขาสิคะแหมบอกแล้วว่าลูกสาวเรียบร้อยนะ เออ น้องแกเงียบๆไม่ค่อยพูดนะคะ <laughs> ยิ้มนี่ ปากนี่ขึ้นไปถึงลูกตาแล้วลูกดูสิ ไปชนะอะไรนะ กับพี่เจนเขายิ้มกันแบบหน้าบานมาก น่ารักนะคะ ใครแพ้ก็จะหงอยหงอยหน่อยอย่างที่เห็นนะคะ โอ้สนุกเขาเลยเนอะอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดค่ะ เอามาให้ดูกันนะคะ ส่วนน้องตอนนี้ก็แวะเวียนมาใน ไอ จี บ่อยๆด้วยนะ ด้วยความสวยระดับ เอช ดี นะคะถ่ายชัดๆ close up กันไปเลยนะคะ ยังไงไปกดแชร์กดเชียร์น้องกันด้วยนะจ๊ะทุกคนอ่ะช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องราว happy เนาะไหนจะขึ้นปกนู่นนี่นั่นอีกนะคะ แล้วก็ blackpink มักจะเป็นผู้หญิงกลุ่มแรกเสมอที่ทำลายสถิติด้วยนะคะ ยังไงก็ยินดีกับสาวๆด้วยละกันเนาะกับประวัติศาสตร์ที่สร้างไว้ในยุคของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่ะวันนี้แอดไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาไปเล่นเกมอะไรทายอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาแปลให้ฟังอีกทีละกันเนาะอ่ะยังไงดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีจ้า